สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแฮงค์DDCARนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ตัวไฟ ส่องสว่างทางด้านข้างรถนะครับไปเลย สวัสดีครับ วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับแค่กดคันโยกที่ก้านไฟเลี้ยว ลงหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ล็อกรถได้ตามปกตินะครับ
เนี่ย ไปตรงไหน
แค่กดล็อกรถตามปกตินะครับ ไฟ LED ไฟหรี่ทางด้านหน้ารถนะครับก็จะติดข้างหนึ่งที่ท่านกดไฟเลี้ยวเอาไว้นะครับส่วนอีกข้างหนึ่งจะไม่ติด แต่ไฟนี้จะติด ทั้งด้านหน้า และด้านหลัง และด้านหลังนะครับ ของตัวรถถ้าสมมติเปิดด้านขวาก็จะติดทางด้านขวา เปิดด้านซ้ายก็จะติดทางด้านซ้ายนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาดูนะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย